ในหนังสือ อาชาและชาลี ในหัวข้อ ว่าด้วยกีบม้า ผมได้กล่าวไว้ว่า ม้าจะรู้จัก รักษาความยาวของกีบ ให้พอดี โดยการ ถูกับพื้น ให้กีบสึก หรือไม่เช่นนั้น ม้าบางตัว ที่ กีบ ไม่แข็งแรงมากนัก กีบเมื่อเมื่อยาว กว่าปกติ กีบก็จะหัก แต่ม้าบางตัว กีบแข็งแรง แล้วไม่รู้จัก วิธีถูกับพื้น กีบหรือเล็บเขาก็จะยาว ดังรูป ถ้าเป็นม้าเลี้ยง เจ้าของ ก็ต้องมีการตัดเล็บ ม้าให้ได้ความยาวพอดี ทีนี้การจะตัดเล็บยาวสั้นเท่าไหร่มาดูหลักวิชาครับ กีบม้ากับเล็บคนเหมือนกัน คือมีส่วนที่ ติด กับเนื้อ และส่วนที่ยื่นออกไป ส่วนที่ยื่นออกไป เวลาตัดจะไม่เจ็บ เพราะฉะนั้นในในกีบม้า ก็จะเป็นส่วนที่ ใช้ตอกเกือก เส้นแบ่ง ว่า ส่วนไหนที่ติดกับเนื้อส่วนไหนที่ยื่นออกไปภาษาอังกฤษเรียกไว้ลาย นะครับดูเส้นขอบตรงนิ้วเห็นชัดเจน สำหรับ เล็บม้าก็จะเห็นขอบดำๆนะครับและเลยออกไปเวลาแต่งกีบ ก็จะให้ยาวกว่าตรงขอบออกไปประมาณหนึ่งเซนติเมตร ถ้าการแต่งกีบที่ถูกต้อง ความยาว เมื่อแบ่งจะดังจะเป็นได้ดังรูปนะครับ ในส่วนของฐานและส่วนของปลาย กีบ จะต้องยาวเท่ากัน ในรูปนี้ การแต่งกีบ แต่งได้ ดีมากม้าจะมีความสมดุล ถ้า เล็บม้า ยาวกว่าปกติ ส่วนปลายของกีบ จะยาวกว่าส่วนฐาน นะครับเพราะฉะนั้นเวลาแต่งจะต้องตัดส่วนปลายออก อันนี้ตัดส่วนปลายออกแล้ว นะครับจะเห็นว่าสัดส่วนกำลังพอดี อันนี้คือการแต่งกีบ ได้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเวลาจะแต่งกีบ ต้องเข้าใจหลักวิชาของ หลักวิชาว่า ธรรมชาติของ กีบม้าเป็นอย่างไร